อังกฤษเปิดหน้ารบรัสเซีย ส่งโดรนหนึ่งแสนลำให้ยูเครนลุยอีก วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar มาดูสถานการณ์การที่ยุโรปนะคะ คุกรุ่นทีเดียว รัฐบาลอังกฤษประกาศรับรอง รายงานการทบทวนยุทธศาสตร์กลาโหมนะคะ จัดทำโดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญอิสระเรียกร้องให้อังกฤษสร้างกองทัพที่มีประสิทธิภาพในการทำลายล้าง และใช้เทคโนโลยีมากขึ้น รับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ รวมถึงการรุกรานจากรัสเซียที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต น่าจะเปลี่ยนคำใหม่นะคะ รับมือเพื่อจะไปรุกรานรัสเซีย ที่จริงเขาน่าจะเขียนอย่างนี้ เพราะรัสเซียไม่เคยมีนโยบายบุกยุโรป มีแต่นาโต้ ทำลายรัสเซียเป็นเป้าหมาย อังกฤษเป็นหนึ่งในชาติที่สนับสนุนยูเครนมากที่สุดนะคะ ตอนนี้เปิดหน้าเล่นเต็มตัว เตรียมศึกษาบทเรียนจากสงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อมากกว่า สาม ปี และกำลังจะยืดเยื้อต่อไปอีก จากฝีมือของตะวันตกหรือยุโรปหรือนาโต้ก็ได้ โดรนได้กลายเป็นอาวุธสายพันธุ์ใหม่ที่จะสามารถพลิกเกมสงครามได้ ก็จากผลงานลอบกัดรัสเซีย ยึด กฎเกณฑ์นะคะ ทำตามกฎหมาย ก็เลยเป็นจุดอ่อนให้ยูเครนโดยนาโต้ส่งบินจิ๋วเป็นทัพนะคะ ไปทำลายฐานทัพยุทธศาสตร์ได้ รัฐบาลอังกฤษตอนนี้ประกาศจะส่งโดรน หนึ่งแสนลำให้กับยูเครน ภายในสิ้นปีงบประมาณ ซึ่งถ้าบอกถึงสิ้นปีงบประมาณก็คือเมษายนปีหน้านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วทยอยส่งก็ได้ไม่มีใครห้ามอะไร เพราะเขามีอยู่แล้ว มันมากกว่าเดิม สิบ เท่า เขาบอกว่าโดรนนี่แหละคือจุดเปลี่ยนสงครามยุคปัจจุบัน ที่จริงปีนี้อังกฤษได้ส่งมอบโดรนมูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แล้วนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจความช่วยเหลือด้านการทหาร สี่พันห้าร้อย ล้านปอนด์ อนุมัติไปตอนต้นปีนั่นแหละ ที่ ยู เค หรือสหราชอาณาจักรให้ยูเครน นอกจากนี้ได้ส่งกระสุนให้แล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น นัด ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมา คือสนับสนุนมาตลอดแหละ แต่คราวนี้ออกหน้าเต็มเหนียว จอห์น เฮลีย์ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอังกฤษ แถลงถึงความช่วยเหลือ กับยูเครน กำลังเรียกประชุมกลุ่ม Ukraine Defense Contact Group ก็คือสารพัดตั้งชื่อนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า Willing คราวนี้นี่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเป็น Ukraine Defense Willing นั่นดูเหมือนว่าจะล้มเหลวไม่เป็นท่า ตอนนั้นรู้สึกฝรั่งเศสเป็นแกนนะคะ แต่ทุกฝ่ายที่เข้าร่วมก็ล้วนมีปัญหา เอาอีกตั้งเป็น Ukraine Defense Contact Group เขาก็บอกว่าอันนี้แหละได้ผลแน่ๆกำลังจะเรียกประชุมนะคะที่บรัสเซลส์เบลเยียมโดยอังกฤษกับเยอรมันเป็นเจ้าภาพเรียกประชุม ห้าสิบ ประเทศเลยไม่เกินต้นสัปดาห์หน้าเร็วที่สุดอาจจะพรุ่งนี้หรือสุดสัปดาห์ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่า ห้าสิบ ประเทศนั้นน่ะจะตอบรับแบบไหนขณะเดียวกันนาโต้กำลังเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกยุโรปเพิ่มระบบป้องกันภัยทางอากาศจากภาคพื้นดิน ห้า เท่าของปัจจุบันเตรียมไงคะรู้อยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่นานนักตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะเขาพูดเรื่องนี้อ้างแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับเรื่องนี้ก็คือแหล่งข่าวทางทหารนั่นเอง ไม่ว่านาโต้หรือสหภาพยุโรปต่างก็นำโดยสหรัฐและสหราชอาณาจักรแม้จะพยายามเล่นบทแจกไม้แบบร่วมกันเดินแยกกันตีแต่ฝั่งโลกหลายขั้วที่นำโดยรัสเซียใช่ว่าจะไม่รู้เท่าทันนะคะ อ่านเกมออกเสี่ยมให้รัสเซียจีนแตกกันไม่ได้ก็เปิดหน้าชกละตอนนี้เปิดหน้าชกกันแบบโจ่งแจ้งนะคะ ศึกที่ยุโรปสหราชอาณาจักรนำทีมแน่นอนอเมริกาวางบทหนักไปที่ต้านจีนและยังใช้เส้นแดงไต้หวันยั่วยุจีนไม่หยุดค่ะวันนี้ก็ประกาศเร็วๆนี้เองเมื่อเช้านี้เองว่าพันธมิตรนาโตเอเชียมาแล้วประกอบด้วยสหรัฐออสเตรเลียญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ชัดไหมคะเอเชียเราอยู่ข้างใครมีใครบ้างตะวันออกกลางก็ชัดนะคะสหรัฐจะช่วยอิสราเอลโจมตีอิหร่านถล่มอิหร่านแน่นอนด้านสมรภูมิยุโรปให้อังกฤษออกหน้านำเองเลยท้ารบรัสเซียอย่างต่อเนื่องแต่ว่าในนามยุโรปในนามสหภาพยุโรปในนามนาโต้ก็พวกเดียวกันนะคะก็คือแองโกลแซกซอนมหาอำนาจเดี่ยวรอเมื่อไรปูตินจะโจมตีลอนดอนมันจะเข้าข่ายมาตราห้าของนาโต้ทันทีเขารอค่ะปูตินจะงับเหยื่อนี้ไหมก็ต้องติดตาม